ก็สวัสดีครับ วันนี้ ทางช่องกระบะดั้ม RS เป็น รายการใหม่รายการ EP 1 EP แรกนะครับ ของการที่ผมจะมาเป็นพิธีกรแทนเฮียเก่งนะครับผมก็กับรายการชีวิตติดดั้มหรือ Dump Life นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับอู่กระบะดั้ม RRS นะครับผมกับการสร้างรถกระบะดั้มหรือภายในอู่ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพบกับ ท่านผู้บริหารนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนสัมภาษณ์โดยตรงเลยนะครับผม สวัสดีเฮียเก่งครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมรบกวนเฮียเก่งแนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ของผมก็เก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับ บริษัทอุ๋งเรืองบริการ 101 จำกัดนะครับ หรือในนามกระบะดั้ม RRS นะครับผม
ครับในวันนี้ก็ ผมจะมาในรายการเรียลิตี้กับเฮียเก่งหน่อยนะครับผมก็อยากทราบว่า แนวคิดหรือโน้ตฮาวของเฮียเก่งที่ทำไมถึง ต้องเป็นกระบะดั้มของ RS ครับ
โอเคเลยคือเข้าประเด็นเลยนะครับ ด้วย เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ตัวกระบะดั้ม RRS นี้อย่างที่ผมเคยกล่าวไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ หรือผ่านช่องทางต่าง ๆ นะครับ ก็จะบอกว่าธุรกิจเริ่มแรกของเรานะครับ ก็คือเราเติบโตมาจากการที่อยู่ในวงการรถยนต์นะครับ เป็นอู่ซ่อมตัวถังและสีของรถยนต์ แล้วก็ดูแลในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างต่าง ๆ นะครับ ก็คือ เรื่องของประสบการณ์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมตอนนี้อายุ 43 ปี นะครับ เข้ามาดูแลธุรกิจนะครับกับรุ่น อาป้านะครับ ก็ได้ประมาณตั้งแต่อายุตัวเองอะประมาณ 17 ปีนะครับ ก็คือเข้ามาช่วยการทำธุรกิจแล้วก็มาคลุกคลีอยู่กับตัววงการเกี่ยวกับรถยนต์โดยตรงเลยนะครับ ผมก็สะสมประสบการณ์มาทำกระบะดั้มซึ่งกระบะดั้มตัวนี้ผมก็เริ่มทำมาตั้งแต่โซเชียลยังไม่ได้เกิดเลยนะครับ แต่ยุคนั้นนะครับในการโปรโมตต่างๆ เราก็ทำในตัวจังหวัดที่จะมีลูกค้ารู้จักเรานะครับ แต่ก็กว่าจะทำให้ชื่อเสียงของเรามีเพิ่มขึ้นมาได้ เนื่องจากมันมีโซเชียลเข้ามานะครับทำให้เราต้อง active ตัวเองพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เพราะกลุ่มผู้ใช้บริการนั้นนะครับ ผมเล็งเห็นว่า ไม่ใช่แค่เพียงคนในจังหวัดนะครับ ที่จะสามารถเข้ามาใช้บริการผมได้ ผมเล็งเห็นว่าหนึ่งละคนในทั่วภูมิภาคของประเทศไทยก็สามารถที่จะใช้บริการผมได้ เนื่องจากการตลาดผ่านช่องทาง Facebook Page YouTube Instagram หรือทางเว็บไซต์ต่างๆ ช่องทางต่างๆ พวกนี้ในสื่อโซเชียลเราก็พยายามที่จะทำให้ลูกค้าได้เห็นเรามากขึ้นนะครับ ตัวตนของเราก็เลยต้องยิ่งเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโนว์ฮาวในการผลิตตัวถังกระบะดั้มที่จะให้ดีและก็มีคุณภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้มันมีความแข็งแรงและก็ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานโดยตรงนะครับ ผมก็สะสมประสบการณ์ไม่ใช่ว่าเราทำสำเร็จภายในครั้งเดียวนะครับ การที่เราจะทำสำเร็จได้นั้นก็คือ 1 อาศัยประสบการณ์ก็ ไม่ใช่ว่าลองผิดลองถูกหรอกครับก็พยายามลองด้วยการที่จะทำรถต้นแบบของตัวเองให้มันออกมาแล้วก็ทดสอบในการใช้งานให้มันได้ดีหรือเปล่านะครับโดยการสร้างสรรค์ทุกอย่างมันก็ไม่ได้สำเร็จภายในวันเดียวและก็ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วจะไม่มีการพัฒนานะครับตัวกระบะดั้มของเรานั้นบอกได้เลยว่าเราพัฒนาแล้วก็ คิดค้นแล้วก็นำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเสริมในเรื่องของ product ของเราสินค้าของเราทำยังไงให้มันมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ให้ ลูกค้านะครับที่ได้ใช้ตัวกระบะดั้ม RRS ของเรานั้นนะครับใช้ได้นานแล้วก็ใช้ได้คงทนนะครับ
เมื่อกี้เฮียพูดถึงว่าโน้ตฮาวของเฮียนี่คือมันคือการที่ประสบการณ์ทั้งหลายที่จะ ปรับเปลี่ยนเข้ากับยุคสมัยของการใช้รถกระบะการใช้รถดั้มที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเฮียรถกระบะที่มันกระชับกว่าการที่เป็นรถหกล้อ การที่ ขนาดมันเล็กลงแต่ว่าเฮียทำยังไงว่า ให้คุณภาพของรถกระบะเนี่ยมันเทียบชั้นกับ รถกระบะหกล้อได้ ครับ
ก็คือตัวเฮียเองนะครับก็บอกได้เลยว่าเฮียอยากจะให้โน่นะครับรู้ว่าตัวที่กระบะดั้มกว่าที่มันจะออกมาได้1ลูกนะครับ
ครับ
เราต้องมีนวัตกรรมในการที่จะผลิตนะครับตั้งแต่ขั้นตอนคิดนะครับโน้ตฮาวนะครับ
ครับ
ด้วยความคิดที่เฮียจะต้องคิดว่าดีไซน์แล้วก็ จะต้องออกมารูปแบบนี้แล้วก็ กับความเป็นจริงกับการใช้งานจริงว่ามันจะต้องออกมาอย่างไรนะครับทำให้กระบะดั้มของเรานั้นนะครับมีคุณภาพและก็มีความสวยงามและก็มีจุดที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปนะครับโดยการที่เฮียคิดว่าจุดแตกต่างของเรานั้นนะครับไม่ใช่แค่เรามีตัว ความคิดอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเรามีแค่คนอย่างเดียวที่จะสามารถที่จะทำงานตัวกระบะของเรานั้นออกมาสำเร็จได้เราจะต้องมีผู้ช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับในการผลิตตัวถังกระบะดั้มงั้นเดี๋ยวเฮียพาโน่เข้าไปชมโรงงานเฮียเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับเฮียได้ครับ
ก็จะได้เห็นภาพด้วยว่าโรงงานของเฮียนั้นนะครับมีอะไรที่ ได้เห็นอีกในการผลิตตัวกระบะดั้มนะครับที่ให้มีรูปแบบที่ออกมาที่
ครับ
สวยงามแล้วก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความ โดดเด่นนะครับในวงการตัวใช้รถปิคอัพดั้มนะครับผมก็เลยว่าตัวที่ ผมว่าผมโดดเด่นที่สุดในการที่จะผลิตตัวถังกระบะดั้มนั้นนะครับของเราไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับผม
ครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
เดี๋ยวผมพาเข้าไปครับ
โอเคครับเฮียตอนอันนี้คือโรงงาน ทั้งหมดที่ สร้างกระบะดั้มขึ้นมา
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นโรงงานของเรานะครับโรงงานของเราก็จะมีที่ใช้ในผลิตตัวกระบะดั้มของเรานะครับก็จะมีเครื่อง CNC นะครับก็คือเป็นเครื่องตัดเลเซอร์ไฟเบอร์นะครับก็เราจะใช้ทั้งตัดแผ่นแล้วก็ตัดตัวเหล็กรูปพรรณนะครับที่เป็นท่อเป็นแป๊บต่างๆเราจะใช้ตัวเครื่องตัวเลเซอร์ของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นระดับ 12,000 วัตต์นะครับเป็นตัวของ HSG ตัวนี้ก็มูลค่าประมาณ15 ล้านบาทนะครับสำหรับตัวเลเซอร์ไฟเบอร์ของเราอะครับ
โอ้ย ครับ
แล้ว
ตัวไหนครับเฮียเป็น
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลเซอร์ไฟเบอร์ครับตัวที่เราใช้ในการผลิตตั้งแต่ขบวนการแรกนะครับก็คือเป็นตัวนะครับที่ เริ่มต้นของต้นน้ำในการผลิตตัวกระบะดั้มนะครับที่จะแปรรูปสินค้าจากเหล็กนะครับ เป็นเหล็กรูปพรรณมาก็คือเป็นเหล็กแผ่นนะครับแล้วก็มีการตัดก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็มีการที่จะต้องนะครับให้เครื่องตัวพับนะครับพับชิ้นงานออกมานะครับเป็นรูปแบบที่เราดีไซน์ไว้แล้วก็ตามแบบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะไปสู่ขบวนการพับเสร็จเรียบร้อยนะครับงานพับของเราก็จะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับก็คือ1จะเป็นชิ้นส่วน spare part นะครับไม่ว่าจะเป็นเสานะครับหรือว่าจะเป็นกระดูกต่างๆนะครับซึ่งตัวการคิดค้นตัวกระบะดั้มของเรานะครับซึ่งแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนนั้นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีตัวชิ้นส่วนในการประกอบกระบะดั้มครับเป็นร้อยๆชิ้นเลยนะครับผม
ครับ
ด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ผมบอกว่านวัตกรรมของเรานั้นนะครับมีความแตกต่างมีความชัดเจนที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับเพราะหนึ่งเราคิดค้นเองเราไม่ได้ไปแบบ เลียนแบบใครนะครับแล้วก็เป็นการที่เรานะครับ รักกับอาชีพนี้จริงๆนะครับเราถึงพัฒนาแล้วก็สร้าง product ตัวนี้ออกมาได้ครับผม
ซึ่งพวกนี้คือ ชิ้นส่วนแชสซีของ รถของกระบะดั้มทั้งหมดใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับโน่ก็ดูสังเกตได้ง่ายๆว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างที่จะมากเลยครับเป็นชิ้นๆเป็นร้อยๆชิ้นเลยนะครับหลังจากที่เราแยกชิ้นส่วนออกมาจากตัวเครื่องเลเซอร์ไฟเบอร์ที่ตัดแล้วนะครับมาสู่ขั้นตอนในการพับนะครับแล้วก็มาแปรรูปเป็นสต็อก spare part นะครับของตัว part อะไหล่แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับแต่ละรุ่นด้วยนะครับเพราะเราผลิตนะครับกระบะดั้มไม่ได้ทำแบบ free size เราผลิตตรงรุ่นแล้วก็ใช้เฉพาะรุ่นใดรุ่นนั้น ใช้เฉพาะรุ่นของรถตัวนั้นๆนะครับเราไม่สามารถที่จะ ใช้ข้ามสายพันธุ์ไปติดตั้งกันได้นะครับเนื่องจากการดีไซน์ของเราดีไซน์จาก frame คัสซีของตัวรถแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็ถ่ายเทน้ำหนักของตัวกระบะดั้มไปสู่ frame คัสซีนะครับการคำนวณต่างๆนะครับจุดถ่ายเทน้ำหนักนะครับจุดรับน้ำหนักต่างๆเราก็ดีไซน์แล้วก็ทำการที่จะวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูล แล้วก็ ทำการทดสอบนะครับก่อนที่จะมาเป็นกระบะดั้ม1คันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นตัวห้องพ่นสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการที่เราพ่นสีนะครับด้วย อุณหภูมิการอบสีด้วยนะครับที่ได้ มาตรฐานนะครับการอบสีของเรานั้นก็มีการใช้ระบบอินฟราเรดนะครับเป็นในการอบนะครับตัวนี้ก็คือจะให้ความร้อนอุณหภูมิของสีนะครับสุกเต็มที่แล้วก็เวลาแห้งมามันก็จะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ
และตัวไหนที่ว่าเป็นถือว่าเป็นหัวใจของการผลิตกระบะดั้มเลยครับเฮีย
ตัวหัวใจหลักๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า หนึ่งละทุกตัวก็คือจุดที่สำคัญต่างๆนะครับที่ผมบอกว่าหัวใจหลักๆก็คือขึ้นอยู่กับเครื่องมือนะครับเครื่องมือแล้วก็บุคลากรนะครับที่เข้ามานะครับ ช่วย พัฒนา product ของเรานะครับที่จะผลิตแล้วก็ส่งมอบสู่ลูกค้านั้นนะครับเราจะต้องมีบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะครับเป็นพิเศษนะครับเราอาศัยประสบการณ์ที่จะต้องมี คนที่เข้ามาร่วมในธุรกิจของเราหรือกิจการของเรานะครับหรือการสร้าง product ของเรานั้นนะครับพนักงานจะต้องมีในเรื่องของระเบียบวินัย
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของ ฝีมือนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับทำให้ตัว product ตัวกระบะดั้มของเรานั้นนะครับมีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์กับผู้ใช้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ที่ผมเห็นนี่ก็คือ ตัวที่มันเหมือนจะพีคสุดก็คือน่าจะเป็นหุ่นยนต์เชื่อมหรือหุ่นยนต์
ใช่ครับก็คือตัวนี้ก็หุ่นยนต์ของเรานะครับก็จะเป็นตัว
ตัวทำงานของเฮียทั้งหมดเลย
robot นะครับ
ครับ
เราใช้เชื่อมตัว frame คัสซีนะครับตัว จุดต่างๆเดี๋ยวผมพาไปชมที่ตัว frame คัสซีครับผม โน่สังเกตได้ว่าตัว frame คัสซีนะครับนี่สังเกตนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาชมตัวที่เฮียบอกว่า เดือยล็อกนะครับที่จะทำเป็นตัวสอดตัวจิ๊กซอว์ต่างๆนี่ครับ
ครับ
ก็คือการที่จะขึ้นกระบะต่างๆนี่ที่ปกติโดยทั่วไปนะครับเขาจะใช้วิธีการที่ตัดเหล็กมาชนแล้วก็เชื่อมตัดเหล็กมาชนแล้วก็เชื่อมแบบนี้
ครับ
แต่เราไม่ใช่วิธีคิดแบบนั้น
ครับ
เราใช้วิธีคิดการที่เราจะ
การล็อกใช่ไหมครับเฮีย
ใช้การใช้ล็อกแล้วก็การใช้วิธีที่จะทำยังไงให้มันเป็นจิ๊กซอว์พอจิ๊กซอว์เสร็จแล้วเราทำการเชื่อมแล้วปุ๊บทีนี้เวลามันจะให้ตัว
ครับ
มันจะโยกไปทั้งตัวเลยถ้าเผื่อมันมีการที่จะเคลื่อนไหวนะครับจุดการรับน้ำหนักต่างๆที่เราการันตีได้ว่าของเรานั้นนะครับ มีความแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูตัว robot นะครับในการที่เราใช้ผลิตตัว frame คัสซีจุดยึดต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการขึ้น jig นะครับพอขึ้น jig เสร็จแล้วก็จะเป็นตัว robot นะครับเป็นตัวเชื่อมนะครับ เชื่อมตามจุดที่เรา mark ไว้แล้วเราดีไซน์ไว้แล้วก็เราออกแบบไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะยกตัว robot นะครับไม่ใช่เสร็จแล้วเราจะยกตัว frame นะครับออกมาข้างล่างนะครับแล้วก็เตรียมส่งมอบไปแผนกลายผลิตต่อไปนะครับ
ครับ
สังเกตได้ว่ารอยเชื่อมนี่ครับโน่สังเกตเลยนะก็จะเป็นเกล็ดตามที่เรานะครับดีไซน์ไว้ว่าจะต้องให้เกล็ดนั้นออกมาในรูปแบบนี้โดยการที่เราเชื่อมต่างๆนะครับก็คือเกิดขึ้นจากตัวคนที่มีฝีมือก่อนอันดับแรกแล้วเราจะดีไซน์เกล็ดตัวนั้นเข้าไปสู่หุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์ทำได้เหมือนคน
อ๋อ อ๋
นะครับแต่การทำได้เหมือนคนนั้นนะครับก็คือคนนะครับมันมีความอ่อนไหวนะครับ
อ๋อ ครับ มัน
การเขียนหนังสือเหมือนกันนะครับ
ครับ
เราไม่สามารถที่จะเขียนตัวหนังสือ
ได้ตลอดเวลา
ตัวเท่ากันขนาดเท่ากันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนกันทุกบรรทัดเราไม่สามารถทำได้
ครับ ครับ
แต่หุ่นยนต์มันสามารถทำได้เพราะเราป้อนคำสั่งไปในครั้งเดียว
ครับ
นี่คือจุดดีของตัวหุ่นยนต์นะครับ
ครับซึ่งปริมาณแต่ละวันของการผลิตของหุ่นยนต์นี้เขารับได้ ถึงกี่ชิ้นกี่อันครับเนี่ย
ก็ตัวนี้นะครับในลายผลิตตัวเฟรมนะครับมันจะมีเฟรมชุดบนกับชุดล่างนะครับที่เราผลิตนะครับโดยใช้หุ่นยนต์เป็นตัวเชื่อมนะครับตัวเฟรมชุดนี้ก็ผลิตได้ประมาณตีเป็นคันก็ประมาณ15คัน
5 คันต่
นะครับตัวต่อตัวใน
อตัว
ตัวหุ่นยนต์นะครับ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเผื่อเป็นคนเชื่อมก็น่าจะ ประมาณ2 ถึง 3 ตัวนี้ก็ทำให้คนเหนื่อยล้าแล้วนะครับเราจะต้องแบบต้องทำยังไงที่จะ
ครับ
เราจะต้องหา เครื่องมือนะครับ
ครับ
ที่มันมีคุณภาพมาช่วยเสริมทับเราแล้วก็มาช่วยคนนะครับแบ่งเบาภาระจากตัวพนักงานของเราให้นะครับทำในงานที่มันถือว่าสบายมากขึ้นนะครับ
ครับเฮียแล้วคราวนี้พอเป็นขั้นตอนหุ่นยนต์เชื่อมเสร็จแล้ว ไอ้เจ้าตัวโครงเฟรมแชสซีมันจะไปทางไหนครับเฮียมันไปที่ไหนต่อ
ก็จะไปสู่ในการผลิตตัวการที่เราจะตั้ง ตัวถังกระบะนะครับก็เริ่มต้นจากตัวเริ่มแรกก็คือได้เฟรมมาแล้วก็มาวางนะครับ
ครับ
ทำโครงนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นการที่ผมจะพาไปดูลูกที่มันตรงรุ่นที่ผม พาดูเมื่อตะกี้ครับก็คือเฟรมที่ผมพาดูเมื่อตะกี้ครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่จะ เชื่อมเสร็จแล้วก็จะมาสู่รายการที่เราจะต้องประกอบเป็นจิ๊กซอว์นะครับการประกอบเป็นจิ๊กซอว์สังเกตนี่ครับมาตัวนี้กำลังที่จะติดตั้งพอดีนะครับสีกันสนิมตรงนี้ก่อนที่เราจะเชื่อมเราก็จะมีการทาตามจุดทุกจุดอยู่แล้วนะครับผม
อันนี้คือเป็น
สังเกตดูว่าโดยปกติมันจะไม่มี ใครคิดแบบนี้หรอกนะครับแต่ผม
ครับ ครับ
บอกว่ากระบะดั้ม RS ของเรานั้นไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ อ๋อมันจะลง
สังเกตได้ว่าเวลาผม จะประกอบนี่
ครับ
สังเกตว่าตัวเดือยตรงนี้ครับ
ครับจะเข้าร่องใช่ไหมครับ
ใช่เข้าร่องพอดีเลยครับผมตำแหน่งในการวัดต่างๆนะครับผมบอกว่ามันโอกาสคลาดเคลื่อนนะครับความแม่นยำนะครับมันจะเหมือนเดิม
ครับ ครับ
เกือบ 100% อย่างแน่นอนนะครับ
อ๋อโอเคครับเพราะปกติเราก็จะเห็นการเชื่อมที่แบบไม่มีล็อกวางวางปั๊บแปะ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 เลย
ไม่มีล็อกครับผม แล้วก็เชื่อมเลย
ครับอ๋ออันนี้ก็มันก็
กระบะดั้มของเราทุกชิ้นนะครับบอกว่าไม่เหมือนกับ
ครับ
การผลิตที่เห็นทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับบอกได้เลยว่ากระบะดั้มของเรานั้นนะครับผมบอกว่าหนึ่งในเรื่องของดีไซน์นะครับจะต้องมีดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็มีความโดดเด่นด้วยการที่จะต้องทำยังไงให้มันแข็งแรงนี่คือจุดที่เรา
ครับ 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 ครับ
คิด
ครับ
แล้วก็วิเคราะห์นะครับ จนพัฒนาให้มาเป็นรูปแบบตัวกระบะดั้ม RRS แล้วก็ตัวต่อมานะครับ
ครับ
นี่สังเกตว่าหลังจากที่ตั้งเสาเมื่อกี้ผมจับรูปแบบให้ดูแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาที่ตัวการประกอบตัวจิ๊กซอว์เข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น จนออกมาเป็นรูปแบบงานดิบลักษณะแบบนั้นนะครับ
ซึ่ง อันนี้ก็คือ เหมือนจาก EP หลายๆ EP ที่เฮียจะพูดถึงว่าไอ้เจ้าตัว ราวเนี่ยมันจะมี2ชั้น3กับ4อะไรสักอย่างใช่ไหมครับเฮียความสูงของกระบะ
ใช่ครับตัวรั้วของเราก็คือตามสเปคการใช้งานของลูกค้านะครับ เรามีตั้งแต่ตัวที่ไม่มีรั้วราวก็เรียกว่ากระบะทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้จะมีฝาข้างที่สูง 40 เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีรั้วราว ส่วนที่จะเพิ่ม step ขึ้นมาที่ความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ก็คือจะมีเลือกเอา1ราวนะครับ เพื่อใช้ งานที่มันอเนกประสงค์สำหรับงานของเขานะครับ หรือ2ราวนะครับที่จะเลือกได้ หรือ3ราว4ราว5ราว เราสามารถผลิตได้ทุกแบบนะครับ
โอเคครับเฮียวันนี้เราออกมาจากโรงงานแล้วเมื่อกี้
ครับ
ครับคราวนี้ผมอยากทราบว่า ไอ้รุ่นเด็ดที่ว่า เรานิยมเอามาทำกระบะดั้มเฮีย มันจะเป็นตัวไหนบ้างอ่ะผมเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ก็หลักๆเลยนะครับที่ถือว่าขายดีที่สุดนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเจ้า Toyota Revo นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะครับ ที่ถือว่าเป็น ตัวที่ ผลิตเยอะที่สุดแล้วก็ถือว่าขายดีที่สุดนะครับ
ชูโรงเลย ครับ ครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้ามิตซูไททันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไททันตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น gen ใหม่ all new เลยนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มทยอยออกมาติดตั้ง dump เรียบร้อยแล้วครับผม
ซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้มันเป็นกระบะ ยกสูงตอนเดียวขับ4ใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ใช่
คือเป็นตัวท็อปสุดไฮเกรดสุดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะว่าผมว่าพละกำลังมันก็ต้องเหมาะกับการบรรทุกระดับหลายๆตัน
ก็ด้วยที่เลือกใช้ 4 wheel นะครับ หรือตัว 4x4 หรือจะเป็น 4x2 ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า แล้วก็ลักษณะการใช้งานของลูกค้านะครับ แต่ถ้าเผื่อเลือกตัว 4x4 ตัวรถก็จะมีความสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับ ใช้สำหรับลุยนะครับ
ครับ
ในหน้างานที่หลากหลายได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Toyota หรือมิตซูหรืออีซูซุนะครับ ตัวนี้ก็เทคโนโลยีของตัว 4 wheel ใหม่ๆ มันก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ผมว่าก็ใช้ได้ดีนะครับ
ครับ ซึ่งก่อนที่มันจะมาเป็นกระบะดั้ม ตัวอย่างไม่มีมันจะมาอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับเฮียจะเป็นหัวมาอย่างนี้ก่อนเลย
ก็จะมีทั้งมาแบบเป็นหัวกระสือแล้วก็มาที่เป็นแบบเป็นกระบะแบบนี้มา แล้วก็เรามาทำการถอดกระบะท้ายออกอะครับ
ครับเนี่ย วันนี้ก็เราตามออเดอร์แต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่ล้อตัวนี้ใช่ไหมครับจะเป็น
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็มีการอัพช่วงล่างใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมแหนบการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็อัปเกรดให้มีสมรรถนะที่สามารถที่จะบรรทุกงานได้จริงนะครับ
ครับแต่วันนี้เสียดายผมไม่มีรถที่แต่งหล่อไว้แล้ว
ก็เดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันหนึ่งครับ ที่แต่งหล่อไว้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจัดมาให้ชมนะครับ เอาง่ายๆ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ครับเฮียเดี๋ยวเป็น EP 2ต่อไป
โอเคครับผมเดี๋ยวฝากติดตามเราด้วยนะครับกระบะดั้ม RRS นะครับ แกร่งทนนะครับอย่างแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับว่าบริษัทของเรานั้นนะครับมีการ ผลิตที่ได้ ขบวนการที่มีคุณภาพแล้วก็มีการที่จะคิดคำนวณนะครับในการที่จะสร้างตัวกระบะดั้มนั้นนะครับให้มีความแข็งแรงแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผม
ซึ่งอยากฝากครับ EP 2 นะครับ ติดตามเดี๋ยวเราจะพามาชมกระบะดั้มที่สมบูรณ์แบบ ครับตกแต่งใส่ล้อมัทเทเลนหล่อๆเลยนะครับผมกับเฮียเก่งเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับผม
เจอกัน EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ